ฉันแกะเลยครับ 15 Pro Max White Titanium จากประจินนะครับ 2 วันนะ <laughs> 2 วันรวมกัน ไอ้นี่ไม่ได้นอนเลยฮะ <laughs> ขับรถไป เป็นไรว้าวุ่นหรือไง <laughs> ว้าวุ่น โอเคฟรีดาวไป อันนี้ครับ สีขาว White Titanium โอ้ดูดีมากเลยครับ เข้ากับเรานะเนี่ย Apple ID สร้างใหม่ โอเค ได้ครับ แล้วติดฟิล์มให้ก่อนนะ สวยนะ
แล้วไม่ผ่าน จากพนัสมาแปดริ้วจัดได้ iPhone 15 Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่เด็กไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะ5 นาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว